สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามา กำจัดกิ่งที่ไม่ต้องการนะคะ อันนี้คือแตง ถ้าเราอยากได้แตงที่ออกลูก เยอะๆนะคะ เราต้องกำจัดสิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวซักเกอร์นะคะ นี่ตัวดูดสารอาหาร คือเราสังเกตจาก ต้นนี้คือต้นเมนหลักนะเนาะ ต้นเมนหลัก นี่ ก็หาไปเรื่อยๆค่ะ นี่แล้วก็นี่อยู่นี่ เขาจะได้โต ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่อยู่นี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 ่ต้อง โอ้โห เผลอไม่ได้เลย นี่ต้องกำจัดนะคะ เขาจะได้โตขึ้นไป เขาจะได้ยืดขึ้นไป เนี่ยค่ะ มาดูต้นนี้ โอ้โห นี่ได้ลูกเยอะเลย ต้นนี้ โอ้โห แฮปปี้ อู้อู้นี่ไงทุกคน นี่ นี่ต้องกำจัดนะคะ นี่ตัดเลย นี่ นี่ ต้องกำจัดนะคะ น้องจะได้เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ แตงของเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ นอกจากจะตัดไอตัวใบซักเกอร์นะคะ ผมก็ใบล่างๆผมก็จะตัดออกนะคะ ผมชอบปลูกผัก ปลูกแตงในกระถางนะคะ เพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายค่ะ สำหรับเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยเราจะดูแลง่ายหน่อย นี่ค่ะ แตงเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เก็บกินแล้ว นี่ แล้วก็มีอีก 2-3 ต้น 2 ต้น เก็บกินไปแล้ว คือถ้าถามว่าทำไมต้องตัดซักเกอร์ ถ้าไม่ตัดตัวซักเกอร์เนี่ยเขาก็จะออกข้างๆนะคะ ทุกคน แต่เราต้องการให้เขาเลื้อยขึ้นข้างบนนะคะ นี่เป็นไงคะ สวยงาม โตขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะได้เก็บกินแล้ว ไม่น่าจะเกินวันสองวันค่ะ นี่ปลูกผักในกระถางก็ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะแห้งเร็วมาก ยิ่งถ้าอากาศร้อนๆนะคะ แต่ก็หน้าฝนก็ต้องระวังค่ะ ก็แตงก็ตายหลายรอบเหมือนกันนะคะ ช่วงที่ฝนตกหนักๆนะคะ ตายกี่ต้น 2 ต้นได้มั้ง แอบเสียดายค่ะ เพราะว่า เราทำอะไรไม่ได้ เพราะฝนตกติดๆกัน แต่ตอนนี้ไม่มีฝนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือ ร้อนสุดๆค่ะ อาทิตย์นี้ร้อนสุดๆ ดูผลผลิตของเรานี่ แตงต้นนี้ก็โอ้โหเกือบไม่รอดค่ะ โดนฝน แต่เขาก็ออกผลผลิตให้เราลูกก็เริ่มโตแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้เก็บกินจริงๆนะเนี่ย ดู สวยงามค่ะ สวยงาม อันนี้ใน Greenhouse นะคะ ก็มีใน Greenhouse จะมีแตงอยู่ประมาณ 4 ต้นได้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย